อยู่กับผมอีกแล้วอ่าผมผมผมรอบที่แล้วผมทำที่ไม่เสียแท้ว่าผมเลยคือไปข่าว กลับมาอีกแล้วได้ลมลมล่าลำคาญลำคาญลำคาญจริง ไปทำงานนะ ร้านมีตังสามพันปั๊บแป๊บเดียวจะเล่นเลยตะล่อน อัพเสร็จ เดี๋ยว ขุดขุดขุด อัปเกรดขึ้นตรงนี้ เด็ก เด็กดีกว่าพวกเหล็กได้ตังค์เยอะกว่า เด็กได้ตังค์เยอะกว่าเด็กมันได้ตังค์เยอะกว่า น่ารักน่ารัก ผมยังมีแผนว่าจะทำอะไร <laughs> เลย อือหือ มามา มาว้าว อัน ได้เอ๊ะสองพันบาทเหรอ เสร็จฉัน What? ว้าว นี่ไง <laughs> ได้ ไอ้การละ อืม อืม เออ แล้วก็ซื้อ แล้วก็ซื้อ แผ่นเล็กๆก่อนแล้วค่อยแผ่นใหญ่ๆไปกันเลยยูฮู อันนี้อะไร ไป อีก ไม่มาปูนเอาตูนหิน แต่เราจะมาทำช่องก็ดี เราจะมาทำช่อง เอิญ เราซื้อเมียงจะไปหาตังก่อน <laughs> ตังทั้งหมดจุด นอน แล้วค่อยเก็บ ต้นไม้ หกสิบบาท เก็บหิน ต่อ มา ไม่ได้ ไม่ใช่ ลงไป ลืมไป โอ้ ความโหด วันนี้เป็นโซน เอาเกตก้อนหนึ่ง ผมก็ได้พื้นที่มาแล้วหนึ่งชิ้น สามอัน Survival นั้นสนุกสนุกกว่า ไป มันไม้หินไม่ใช่เหรอนั่นมันไม้หินนี่นะ นี่ก็เก็บได้ง่ายๆแล้ว นี่เราสามารถเก็บได้ง่ายๆแล้ว เก็บหินต่อดีกว่า ต้นไม้หินดีกว่าไม่ใช่ดิต้นไม้ขาวๆ เก็บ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  อ่ะ ไม่ได้อ๋อสงสัยมันแข็ง มันไม้เหล็กใช่ไหมไม้เหล็ก ต่อไปต้องจะทำก่อนแล้วกันราคาดี เออเจ็ดราคาดีแต่ เราจะอัพเกรดดูดิ ใช่ดิ เก้าสิบห้าบาทเอาไปอัพเร็วๆไปเร็ว เงี้ยเงี้ยเงี้ย อ่านแล้วอ่านแล้วไปกัน ล่อน นี่นะ เก็บโซนนั้นแล้วโอ้โห จะฟู อ่าน เก่ามาเลย เก็บไปเลย สองนัด และอันสุดท้าย อ่ะชอบอันมา สองแล้ว สามอันก็ได้แล้วมาที่เลยสองสามอันนี้ อันเดียวพอแล้ว ติดตามได้ตามมา ไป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  เก้าสิบเอ็ดแล้วก็สิบก็สิบโอ้โหสิบ โอเคตอนสี่แล้ว เป็นสี่แล้วครับสี่แล้วครับ เก็บไปหนึ่งที รอ อัปเกรดได้แล้ว เดี๋ยวเท่านี้ก็สามารถจะ เออ แล้ว เรียบร้อยหมดตัว <laughs> ตรงนี้ไว้ จะเอาพอนี้ไว้ตรงนี้ ลบลบ เอานี้ไว้ ปิดปิดกดขยะ ก่อนเนาะ ไว้ตรงนี้ นี่ทำได้ไหมเราสามารถบี้ได้ไหม บี้ไม่ได้เหรอ อ๋อทีนี้ใช้ไม่ได้เราใช้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเหล็ก ได้ชัวร์ๆโอเค เออเออไปดูกันแน่ ปาดเหรอ ไม่ไหวอะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริงๆรวมคือไม่ไหวไม่ไหวคือไม่ไหว ผมค่อยจะใช้เลยละกัน ปิ๊ปี้ เออ ถ้าเก่งจริง งั้นเราค่อยเราค่อยมาต่อกันที่ part สองกันนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวเพื่อนสั้นอ่ะเลย เราเล่นอ่ะ อ่ะไปกันต่อเลย เดี๋ยวเราถอยหลังเลย อ่า เฮ้ยบ้านนั้นนะทำอย่างโคตรสวย นี่หูบ้านน้องมีชั้นสองชั้นสามนั่นเหรอ บ้านพวกมันบ้านแกรวยจริงเลย บ้านแกนี่มันรวยจริงๆเลยพวกหูบ้านอย่างรวย บ้านนายมันรวยจริงๆความรวย บ้านแกโคตรจะรวยเลยพวก หาย พวก เอ้ย ไอ้พวก พวกงอมในลาย งอมในลายไหมงอมลาย เครื่องล้อมในลายสี่สิบห้าบาท เฮ้ยไม่ยังพอไหวนะ ทำมันยังเอาไหว อ่ะ พี่นายเราซื้อได้เลยเหรอ หนึ่งหมื่นนั่นน่ะ ได้ พอได้ละ ไม่ได้สักอันเลย อันเดียว ต้องอัปเกรดบ้านให้มัน ใหญ่โตมโหฬารขึ้นกว่าบ้านนู้น บ้านโคตรจะใหญ่มโหฬาร บ้านสร้างมาใหญ่โตมโหฬารคือหลักมันสองแบบ บ้านชั้นสองมันใหญ่กว่าเออ มีพื้นที่อะไรเยอะโอ้ยสุดยอด อ่ะ part สองเรามา เล่นกันใหม่ อ่ะบ๊ายบาย